สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเพลินพิชชูเสนค่ะ สวัสดีค่ำคืนวันลอยกระทงนะคะ วันเพ็ญเดือน สิบสอง น้ำก็นองเต็มตลิ่งค่ะ วันนี้เพลินพิชมาพามาอยู่ที่ขุมน้ำบางมารวนในตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะคะ ปีนี้ที่นี่จัดกิจกรรมลอยกระทงนะคะ ยิ่งค่ำบรรยากาศก็ยิ่งคึกคักนะคะ แสงสีที่ทางเทศบาลนำมาประดับประดาเอาไว้ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะคะ อย่างด้านหลังนี่ กระทงยักษ์นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีประชาชนนะคะทยอยเดินทางพาครอบครัวมาลอยกระทงกันแล้วนะคะ แล้วก็หลายๆคนค่ะ ปีนี้ก็แต่งกายแบบไทยๆนี่แบบที่เพลินพิศสวมวันนี้นะคะสวยไหมสวยนะอ่ะสวยโอเค <laughs> ไม่ใช่แม่พลอยสีแผ่นดินนะคะอันนี้แม่หญิงเพลินพิศนะ ในงานของค่ำคืนนี้นะคะ ที่มีความพิเศษก็คือในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ทางเทศบาลตำบลศรีสุนทรก็มีการเชิญชวนประชาชนค่ะ มาร่วมกันกล่าวถวายคำอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอย่างพร้อมเพรียงกันด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะปีนี้นี่กระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติหลากหลายที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้นะคะนี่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 เป็นกระทงที่ส่งเข้าประกวดนะคะ แน่นอนว่าแต่ละชิ้นก็สวยงามแปลกตาอย่างเช่นอันนี้ มะเขือ เสร็จแล้วก็จิ้มกับน้ำพริกต่อได้เลยนะคะไม่ใช่ผันนันที่ <laughs> ก็เน้นใช้วัสดุธรรมชาติเป็นหลักนะคะ ทั้งผักทั้งผลไม้ขนกันมาเป็นกองทัพละค่ะ อันนี้เป็นกระทงนะคะที่ส่งเข้าประกวดนะคะ แต่ประชาชนที่มาในงานนี้นะคะ จะไม่ซื้อกระทงมาจากด้านนอกก็ได้นะ เพราะว่าปีนี้ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตเขามาจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปทำกระทงค่ะหนึ่งร้อยชิ้นทำเสร็จปุ๊บก็ไปลอยได้เลยนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ที่ชอบมากนี่อยากพามาดูนะคะให้พี่แจงพามาดูอันนี้อันนี้อันนี้ลอยเสร็จกินได้เลยกล้วยหอม ส้มว่ากันไปนะนี่จุดนี้จุดนี้ที่ชอบมาก ตรงนี้เนี่ยยิ่งค่ำยิ่งสวยตรงจุดที่มีการก่อกองทรายนะคะ มันจะได้ feel ทั้งแบบ ลอยกระทงแล้วก็สงกรานต์ไหม ว้าวแสงคุณผู้ชมดูนี่เป็นแสงก่อนพลบค่ำวันนี้นะคะ สวยมากสวยอย่างแรงสวยจริงแล้วเลยแต่นี่หู สวยนะคะยามที่แสงพระอาทิตย์กระทบกับผืนน้ำดูสวยงามแปลกตาในค่ำคืนวันเพ็ญเดือนสิบสองนี่ค่ะต้องบอกว่าเป็น โอ้โห เป็นภาพที่หลายคนมาแล้วแบบว้าวนะต้องแบบมาถ่ายสวยนะ สวยนะคะ บันทึกภาพหรือยังต้องบันทึกเอาไว้นะคะนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก่อกองทรายฝั่งนี้ก่อกองทรายนะคะ ฝั่งนี้ก่อกองทรายแล้วที่สำคัญอย่างที่บอกนะคะวันเพ็ญเดือนสิบสองก็ต้องมาพร้อมกับพระจันทร์เต็มดวงดังนั้นค่ะปีนี้ก็เลยมีจุดที่กล้องส่องดูพระจันทร์ไว้ให้บริการกับประชาชนด้วยนะคะเดี๋ยวพอค่ำๆก็จุดโน้นก็จะมีจุดบริการส่องดูพระจันทร์ลูกกลมโตนะและทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศนะคะในงานประเพณีลอยกระทงรักโลกที่จังหวัดภูเก็ตนะคะจัดที่ขุมน้ำบางมารวนปีหน้า ใครพลาดปีนี้มานะจ๊ะ แล้วก็แต่งชุดไทยๆ แบบที่แม่หญิงเพลินพิศสวมด้วย สวยงาม